ขอนอบน้อมแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น น้อมกราบคติธรรมคำสอนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ Sasomboon_channel ขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับบทสวดนะโมค่ะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นสะพานบุญต่อไปด้วยนะคะ ชาวพุทธในปัจจุบันเวลากราบไหว้บูชาพระพุทธรูปก็ไม่ค่อยจะนึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าสักเท่าใดนัก แต่กลับไปนึกถึงพระองค์ในแง่มุมอื่น เช่น ผู้วิเศษ บางก็อธิษฐานขอให้พ้นทุกข์ บางก็อธิษฐานขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ บางก็อธิษฐานขอให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ ถ้าอย่างนี้ถือว่ายังไม่เข้าใจหลักการของพระพุทธศาสนา ความจริงแล้วพระพุทธเจ้าไม่เคยให้สัญญาว่า ถ้าหากใครเดือดร้อนหรืออยากได้อะไรก็ให้มาขอแล้วจะช่วย พระองค์กล่าวเพียงแต่ว่า ท่านทั้งหลายจะต้องเพียรพยายามทำเอาเอง เราตถาคตเป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้น ตุมเหหิกิจจัง อาตัปปัง อัคขาตาโร ตถาคตา การขอนั่นขอนี่จากพระพุทธรูปจึงเป็นความเข้าใจที่ผิด และไม่สอดคล้องกับหลักการที่พระพุทธเจ้าทรงให้ไว้ ถ้าหากการขอร้องอ้อนวอนช่วยให้สมความปรารถนาได้จริง โลกนี้ก็จะไม่มีใครที่ไม่ได้ในสิ่งที่ตนเองต้องการ เพราะทุกคนจะได้หมด ซึ่งนี่คือสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าเป็นการกราบไหว้บูชาพระพุทธรูปโดยระลึกอยู่เสมอว่ากำลังกราบไหว้บูชาท่านผู้มีพระปัญญาคุณ พระบริสุทธิคุณ พระกรุณาคุณ บุญกุศลทั้งหลายก็จะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา แม้ว่าสิ่งที่เรากำลังกราบไหว้บูชาอยู่นั้น จะเป็นเพียงสัญลักษณ์แทนพระพุทธเจ้าองค์จริงก็ตาม นอกจากจะเข้าใจพระพุทธรูปว่าเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ยังมีชาวพุทธอีกมากที่เข้าใจว่า พระธรรม หมายถึงพระไตรปิฎกหรือคัมภีร์ใบลาน และพระสงฆ์หมายถึงลูกหลานชาวพุทธที่นุ่งห่มผ้าเหลือง ความจริงแล้ว พระธรรมไม่ได้หมายถึงพระไตรปิฎกหรือใบลาน เพราะพระไตรปิฎกหรือคัมภีร์ใบลาน เป็นเพียงสิ่งที่ใช้บันทึกและอธิบายพระธรรมเท่านั้น หากจะเปรียบก็เหมือนตัวยากับฝอยยา ถ้าเป็นตัวยาใครนำมาต้มกินก็จะหายจากโรค แต่ถ้าเป็นฝอยยา ใครนำมาต้มกินก็ไม่หายจากโรค เพราะฝอยยาไม่ใช่ตัวยา แต่เป็นแค่คำอธิบายเกี่ยวกับยาเท่านั้น ทำนองเดียวกัน พระธรรมนั้นเปรียบเสมือนตัวยา ใครนำมาปฏิบัติก็ย่อมพ้นทุกข์ ส่วนพระไตรปิฎกหรือคัมภีร์ใบลานเปรียบเสมือนฝอยยาที่อธิบายสรรพคุณของตัวยา ถ้าเพียงแค่อ่านแต่ไม่ปฏิบัติก็พ้นทุกข์ไม่ได้ ในส่วนของพระสงฆ์ พระสงฆ์ที่อยู่ตามวัดต่างๆนั้น ถ้าหากหมายถึงลูกหลานชาวบ้านที่นุ่งห่มผ้าเหลือง ก็ถือว่ายังไม่ใช่พระสงฆ์ในความหมายที่แท้จริง เพราะมีฐานะเป็นแค่สมมุติสงฆ์เท่านั้น พระสงฆ์ในความหมายที่แท้จริงจะต้องเป็นอริยสงฆ์ผู้บรรลุมรรคผลและนิพพานแล้ว ซึ่งอาจจะเป็นบรรพชิตหรือฆราวาสก็ได้ ประเด็นนี้มีคนไม่เข้าใจถึงขนาดที่ว่าจะนับถือเฉพาะพระพุทธกับพระธรรมเท่านั้น เพราะเห็นพระสงฆ์ที่เป็นสมมุติสงฆ์ประพฤติตนเสื่อมเสียก็เลยไม่นับถือ แต่ถ้าเข้าใจว่าพระสงฆ์หมายถึงอริยสงฆ์ ความเสื่อมเสียของสมมุติสงฆ์จะไม่มีผลต่อศรัทธาในพระรัตนตรัยเลยแม้แต่น้อย จะอย่างไรก็ตาม เมื่อใดที่สมมุติสงฆ์บรรลุมรรคผลและนิพพาน ท่านก็ย่อมได้ชื่อว่าเป็นพระอริยสงฆ์ด้วยเหมือนกัน มีคำถามหนึ่งที่หลายคนอาจจะสงสัยก็คือ ทำไมการกราบไหว้บูชาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จะต้องจุดธูปสามดอก จุดเทียนสองเล่ม และบูชาด้วยดอกไม้ คำตอบก็มีอยู่ว่า การจุดธูปสามดอก หมายถึงการบูชาพระพุทธของพระพุทธเจ้า คือพระปัญญาคุณ พระบริสุทธิคุณ และพระกรุณาคุณ เพราะฉะนั้น เวลาจุดธูปบูชาพระพุทธเจ้า เราจะต้องนึกถึงพระพุทธคุณทั้งสามประการนี้ด้วย ถ้าสักแต่ว่ากราบไหว้เฉยๆ โดยไม่ได้นึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้า หรือนึกถึงอย่างอื่นที่ไม่สอดคล้องกับคำสอนของพระองค์ การกราบไหว้ของเราก็คงไม่ต่างอะไรจากการไหว้อิฐไหว้ปูน หรือไหว้ทองคำ ซึ่งไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ใดๆ เทียนสองเล่มหมายถึงพระธรรมคำสอน และพระวินัยหรือคำสั่ง ซึ่งรวมแล้วก็คือคำสั่งสอนทั้งหมดของพระพุทธเจ้านั่นเอง ส่วนดอกไม้ก็หมายถึงการบูชาพระสงฆ์ค่ะ ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ หากท่านผู้ฟังชื่นชอบและเห็นว่ามีประโยชน์ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่าน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ และเป็นสะพานบุญต่อไป ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรง มากมายพลังบุญ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง สวัสดีค่ะ